สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรตบอส บีนาเกราะหนักนะ ก็ขอเริ่มเป็น Insane ก่อนนะครับ ผมต้องยืม เพื่อนมาสักตัวหนึ่ง แบบวะ นี่แหละ โอเค เนื่องจาก รถเกราะของตัวคันนะชุดว่ายน้ำเนี่ย แรงกว่าของอาคาเนะนะครับ ก็ อยากทำแต้มให้ได้เยอะกว่า ตอนครั้งที่แล้วสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เริ่มไปเลยนะ เนื่องด้วยตัว special ของผมเนี่ยไม่ใช่ห้าดาวนะ เพราะงั้น damage มันก็จะต่ำกว่าที่ หลายคนเล่นนะครับ มาถึงผมลด cost ให้มิกะทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็รอคอร์สประมาณหกนะครับ ใช้อุย buff จากนั้นผมรอคอร์สเก้าเกือบสิบไปเลยนะครับลดความเร็วลงนะ นะ โยนไปนะครับมิกะแล้วก็คิซากิ ถ้าคอร์สทิ้งไว้นะ นะเลขความเร็วสักหน่อยนะ คอร์สประมาณหกถึงเจ็ดนะครับ เกาะทิ้งไว้ รอมากิใช้ skill พื้นฐานนะครับ จากนั้นเราก็ combo ต่อ เมื่อกี้เหมือนจะ อาไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร อันนี้ก็ต่อเลยนะครับ ผมซัดต่อเลยนะ อ่ะผมจะเข้าเฟสสามทันทีนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ผมเร่งความเร็วนะ เอาอุยบัฟนะครับ ลด อุยลดให้ผิดตัวอีกต่างหาก ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ ถูกแล้วนี่หว่า เดี๋ยวรอเหมือนเดิมนะครับคอร์สประมาณหก ยิงแล้วก็ บัฟอิซากินะครับ พอเป็นอันจบเนี่ย วีนาก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะ เล่นง่ายขึ้นเยอะแหละ ดูแต้มหน่อยนะครับ รอบที่แล้วผมเช็คมาแล้วผมได้สองล้านแต่ยี่สิบห้าล้านนี่แหละแต่ได้เก้าแสนหนึ่งนะ รอบนี้ขึ้นมาเป็นเก้าแสนเจ็ดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ที่เห็นต่างอย่างเห็นได้ชัดคือผมมีอุยชุดว่ายน้ำเป็นของตัวเองแล้วนะครับ รอบที่แล้วไม่ได้ใช้ ก็ถือว่าเป็น พัฒนาการของของตัวบัญชีไอของ ไอ ดี ผมเองนะครับ หรือว่าของช่องเรานั่นแหละนะ แล้วก็คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ